เอ้ย บ่ได้ส่งบัญชีมา บ่ได้โอนให้แล้ว
ค่ะพ่อ บ่เป็นหยังค่ะพ่อ อันลูกก็ยากนะ มันบ่ได้อ่านไลน์เนาะ งานหัวกะแล้ว หมู่บ้านนี่
เดี๋ยวปีใหม่คุณพ่อร่วมทำบุญนำดอก
ค่ะพ่อ มื้อวันที่ 9 นี่แหล้ว ลูกจะเฮ็ดต้นเงินไปหาปู่เฮ็ดหนทาง
พอดี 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 เดี๋ยวส่งให้
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวให้เลขงวดนี้แตกอีกก่อน
อ้าว เข้าคลิปแล้วเด้อพ่อนี่
ฮะ
เข้าคลิปแล้วเด้นี่
คลิปแล้วบ่
แม่น เอฟซีก็ถามเนาะ แม่ครัวก็บ่ว่าง โอ้ย อย่าเพิ่มคอมเมนต์หลาย อันอ่านแล้วกันเฮ็ดจังใด อันแม่ครัวบ่ทันได้ว่าง แต่อันถ้วยชามก็ส่งยังบ่ทันแล้วอยู่ว่าซั่นดอก
เอา ก่อนอื่นก็สวัสดีช่องแม่ครัวพารวย
ค่ะ
จากคุณพ่อดาบเซียนระยองหอบความรวยมาให้พี่ให้น้องให้เอฟซี คุณอีพ่ออีแม่ทุกคู่ทุกคนอยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินคลิปนี้ ให้กดไลค์กดแชร์ช่องแม่ครัวพารวยพี่น้อง กดให้ได้เห็นนำกันหลายๆคู่หลายๆคน
ค่ะ
เพราะว่าเลขหวยซองละแสนกับเลขทำพิธีมันมาตรงกันอีกแล้วพี่น้อง
วิ่งล่างจังได๋จังไปกอดคอกันมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เน้น ขนาดตัวเน้นยังไปเน้น 52 25 ถืกเสยเนาะ <laughs> ถืกเสยแหม โอ้ย
เอา จะพาโทรมาเสียหน่อย เดี๋ยวออกคลิปแม่ครัวก่อน แป๊บนึง
มค 69 ได้แล้วพ่อ พ่อ
ฮะ
เป็นจั่งใด พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพ่อดาบ
มันก็ซ้ำคนดังแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ช่องเซียนน้อยก็รออยู่ ที่ติดกันอยู่
พ่อดาบเซียนระยอง
เอาโค้งสุดท้ายโลด หวยซองละแสนกับหวยทำพิธีพร้อมกันเลย
หวยซองละแสน โอเคพ่อ พร้อมแล้ว
บน
วิ่ง
วิ่ง 3 กับ 8
วิ่งบน 3 กับ 8
รอง 5
โอ้ มีตัวรองพร้อมบ่พ่อ
แม่น
รอง
มันเดี๋ยวมันก็สิซิ่งกันมาแล้ว คำมันมา มันมาสองตัว
ค่ะพ่อ
อันนี้วิ่งคู่โต๊ดเด้อพี่น้อง
วิ่งคู่โต๊ดบ่พ่อ
แม่น วิ่งคู่ทาง เขาเรียกวิ่งคู่ทาง
เออ บ้านแม่ครัวบ่ใส่กันนี่พ่อ บ้านแม่ครัว
โอ้ย เขาเอาเบิดแล้ว ว่าแต่มันได้เงิน
แม่นอยู่ทางพุ่น อันได้ยินพ่อ อันพ่อเซียนคนใต้คือกัน พ่ออัน
ครับ
พ่อเซียนบุรีรัมย์คือกัน เพิ่นก็เว้าคือกันอยู่ ค่ะพ่อ วิ่ง 3 กับ 8 รอง 5
วิ่ง 3 กับ 8 รอง 5
จับคู่
คือจับคู่ 350
350
850
850
และสองตัว 50
50
ไปเลขล่างพี่น้อง
คู่เดียวบ่พ่อเดี๋ยวนี้
ฮะ
คู่เดียวเลยบ่
ก็ส่ำนี้แหละ
บ่เป็นตาเป็น 35 85 บ่
ก็ให้พี่น้องคิดเอาตัว
ห่วย บ่ได้ดอกพ่อ ต้องจับไว้ให้เอฟซีแม่ครัวโลดดิ 35 85 เพราะว่าหยังติ อันนี้แม่ครัวจับเพื่อซื่อๆ เด้อพี่น้อง โตเน้นของพ่อดาบเซียนระยอง แม่ครัวสิวงกลมไว้ให้ คู่เดียวนี่คือตัววงกลมเลย ตัวรองเอาเป็น 35 กับ 85 ซะเนาะพ่อ
มันอยู่ล่างนี่แหละเลขพวกนี้
อยู่ล่างกะซา ลูกกะสิเขียนไว้ล่างคือเก่า
เอา โอเค โอเค ตามใจ
ย่านเอฟซีแม่ครัวพลาดแม่พ่อ
โอเค โอเค มันบ่พลาดดอก ให้เน้นๆ คักๆ 350 850 นั่น ให้หอบใส่ซื้อตัวนี้แหละ
350 850 ชุดสามตัว ชุดเงินเต็มกระเป๋าคักๆ นี่ล่ะ
ซื้อมันได้เด้อพี่น้อง รู้จักเลขสั่งล็อกได้เนี่ย เลขจากพูนได้เนิน 350 บ่ได้พี่น้อง มันมาโซนกันเด้ มันที่เขาจะให้ของขวัญปีใหม่ เลขสั่งล็อกจากกองสลากเด้พี่น้องเบ้าเนี่ย
อันมาจากเนิน 350 บ่องเขาเจ้าเกิดรบกันพุ้นบ่พ่อ
แม่นครับ แม่น บ่รู้แล้วกองสลากมันส่งมาแบบนั้นเนาะ หาซื้อได้เด้อพี่น้อง
โอ้ แสดงว่าเป็นเลขดังตัวนี้เนาะ
ดังบ่ดังก็หวยซอง 500,000 มันก็ออกสามงวดแล้วพี่น้อง โอ้ สองงวดแล้ว
สองงวดพ่อ สองงวด ออกทุกงวด
นี่แหละงวดที่สามพี่น้อง
แม่น
เอาไปเลขล่างบัดนี้
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง 3 กับ 5 รอง 7 นี่คือวิ่งเลขล่างคู่ทางนำมือกันพี่น้อง
รอง 7
บ่รู้แล้วครับ สามตัวมาสองตัวเลยพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่ต้องเว้าแหกขาดให้พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินให้ได้ หมู่เจ้าจังสิดีใจว่าร่วมทำบุญกับคุณพ่อดาบเซียนยองหรือแม่ครัวพารวยพี่น้อง
ค่ะ
เอาจับคู่
ค่ะพ่อ
35 75
35 75
นี่คือตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ส่วนตัวรองก็ 05 กับ 85 เลยพี่น้อง
05 85
บอกง่ายๆ ก็เบิ่งทรงๆ คือสิเป็น 8 คือสิเป็น 5 หลักหน่วยเลขล่างจังซั่นน่ะพี่น้อง
สมพ่อพ่อว่าเลขล่างมันสิอยู่ 35 กับ 85 สมพ่อพ่อว่าน่ะแม่เนาะ
ครับผม เพราะว่าหวยซองละแสนกับหวยอันทำพิธีมันซ้นกันนะ
เอ้า คันซื้อบนก็ซ้ำซื้อล่างนำ 35 กับ 85 แม่นบ่พ่อ
ครับผม แต่ว่าให้เน้นล่าง
ค่ะ
35 กับ 75 เลยเน้นสุดๆ เลยพี่น้อง บอกให้เน้นสุดๆ เลย ห้ามให้ ต้องให้เจ้าดีใจให้ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเลขหมู่นี่มันเลขสั่งล็อก มันบ่ได้มาง่ายๆ พี่น้อง ซื้อเขาซะเจ้ามาเลยพี่น้อง
35 กับ 75 นี่เอาเต็มๆ หนักๆ เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ อย่าบอกว่าเครื่องค่าบ่เอาเด้พี่น้อง คันเจ้าเว้าแบบนั้นแสดงว่าเจ้าบ่มีโชค
เอาเป็นตัววงกลมไปเลย
ครับ
35 กับ 75 นี่
ถึงเลขสามตัว 350 เนี่ย แม่งก็ขายเครื่องค่าก็เอาเลยพี่น้อง นี่คุณพ่อดาบเซียนยองสิบอกให้ฟังแบบนี้นะ
โอ้ 5 หลักหน่วย มาเป็นล่างของพ่อ 5 ที่หลักหน่วย โอ้ งวดที่ 3 แล้วนี่เนาะพ่อนี่ เฮาสิได้
ครับ ลงนี่เนาะ งวดที่ 3 พี่น้อง มางวดแรกมันแตกสาม ที่สองมันแตกสองตัว
แม่น
งวดที่ 3 นี่มันสิแตกสามตัวบนสองตัวล่างพร้อมพี่น้อง อาทิเส้นให้จับตามอง
ค่ะ
350 พี่น้อง
ค่ะพ่อ
มันก็บ่หลายหางเลยล่ะ ก็ 350 กับ 850 แค่นั้นพี่น้อง 3 กับ 8 ตัวเดียวกันพี่น้อง
ค่ะ
เอา สิอำลาพาจากเด้อพี่น้องบาดนี้
โอ้ ค่ะพ่อ ค่ะ
ก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรให้คุณพ่อนำเด้อ
ค่ะพ่อ
เบอร์โทรก็ 099 016
099
948 ละพี่น้อง
948
เอา สุดท้ายรายการก็ขออำลาพาจากมือน้อยของคุณพ่อดาบเซียนระยอง ขอให้อีพ่ออีแม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องแม่ครัวพารวย ให้มีแต่ผู้รวยๆ มีแต่ผู้มีเงินมีทอง ก็อย่าลืมคุณพ่อดาบเซียนระยอง หรืออย่าลืมแม่ครัวพารวยเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ พี่น้อง สำหรับผู้ใดรอพ่อดาบเซียนระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ่อดาบเซียนระยอง งวดที่แล้วกะเข้า งวดก่อนไปพุ่นกะเข้า งวดเมื่อกี้นี่เข้า 52 25 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดูล่างเน้นใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้เลย 52 ตัวเน้นซ้ำดิพี่น้อง ตัวเน้นซ้ำดิ บาดนี้ งวดนี้ หวยซองละแสน วิ่ง 3 กับ 8 รอง 5 จับคู่สามตัวมี 350 850 ส่วนสองตัวมี 50 35 8 อัน 50 ของพ่อดาบ เพิ่นจับให้คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวย่านพี่น้องเฮาเสียโอกาส ย่านพี่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ก็เลยตัดตัวหน้าให้มาเป็นตัวรองไว้คือ 3 กับ 5 โอ้ 35 กับ 85 เอาคือบ่ฟังเพิ่น แม่ครัวปฏิว่าบ่แม่น เข้าใจอยู่ เลขพ่อดาบมันมี 350 850 แต่ว่าเพิ่นจับแต่ 50 แม่ครัวย่านสองตัวนี่ออกกะพ้องกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยให้พี่น้องจับเป็นตัวละ 5 บาท 10 บาทไว้เด้อ บ่เสียหลาย ส่วนล่างวิ่ง 3 5 รอง 7 จับคู่เน้นๆ หนักๆ ก็คือ 35 กับ 75 ตัวรองก็คือ 05 85 เอา คันซื้อ 35 85 ก็ซ้ำซื้อล่างนำเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ให้เน้นล่าง เนี่ย เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับพ่อดาบเซียนระยอง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อ่ะ ปีใหม่แล้วให้พ้อแต่แนวแต่สิ่งดีๆ เด็ดๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซื้อหวยก็ให้ได้ ถืกรางวัลที่ 1 เลขท้ายสองตัวสามตัว ซื้อเลขก็ให้ถืกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ